สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานไปกับเพื่อนครับผม มื้อนี้เขากลับมาซ้ำหมายเดิม ครับผม เป็นท่าแสนตอครับผม นี่ ท่าแสนตอหมองเก่าครับผมโอ้ ครั้งที่แล้วเขามาอุปกรณ์บ่ค่อยพร้อมปานใด มื้อนี้ก็เลยจัดเตรียมอุปกรณ์ใหม่นี่ครับผม แหใหม่ กระชังเก่า ความพร้อมบ่คือเก่าครับผมมื้อนี้ความพร้อมพร้อมกว่ามื้อนั้น กับพ่อครัวลุงออม กับลุงเติงกับอาเหลี่ยม สี่คนครับผมมื้อนี้ ยางมาไก่คือเก่ามื้อนี้ มื้อคือเก่า ไอ้มาสี่คน เป็นได้อาเหลี่ยม ไก่บ่
ก็จะเมาหัวมาอยู่
นี่ครับผมสี่คน กับสีว่านกันคือเก่าแล้วครับผมพุ่น พุ่นพุ่น อู้น้ำแง่ไหมน้ำหยังครับผม
ในมือกี่ขวดด้วย ไปหมดวันเนี่ย
ค่อนข้างไกลครับผมเขายางมามื้อนี้น้ำลดคือเก่าครับผม น้ำลดก็เจ้าจิเปิดน้ำ อีกมื้อนี้มื้ออื่นมื้อเฮือ มื้ออื่นมื้ออีกมื้อนึง สิปิดน้ำแล้ว เราก็เลยต้องมาว่านแหกันก่อน เอามาที่นี่ให้ทีมงานเขาแต่งของก่อน แล้วก็สิลงไปว่านทั้งหมดครับผมเดี๋ยวท้ายเบิ่งอีกทีนึงว่าสิมันประมาณ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันเนาะครับเนาะ
ด่างเก่า
ค่อยสิมันเนาะกันมื้อนี้ เอา
มาคือเก่า
ไปเบิ่งกันเลยครับผม บัตรแรกแหกหวานครับผม โอ้นี่ตัวแรก บัตรแรกแหกหวาน หนึ่งตัวครับผม หนึ่งแต้ม มัดไว้เพื่อความไม่ประมาท มัดไว้พวงเกียร์กับซังมันขวมครับผม เลยต้องมัดไว้อ่ะหนึ่งแต้มไป เบิ่งกันต่อครับผม แต้มที่สองตามมาติดๆครับผม แต้มที่สอง ตามมาติดๆ สองตัว แต้มสองครับผม ได้มาลุง ได้ไป แต้มสามแต้มสาม แต้มสามเลยเด้อ แต้มสามเลยเด้อ เอาขออนุญาตมุดเอาแต้มสามมาครับผม แต้มสามครับผม แต้มที่สาม เดี๋ยวเพิ่งกันต่อ ตัวที่สี่ครับผม ตัวที่สี่
ออกวัดไม่ออกช่องเลย นี่ไหม
เพิ่นยางมาเพิ่นยางผ่านไปนั่น บ่ได้วันแต่เพิ่นยางผ่านไป
โอ้ ยุ่มมา
ฮะ
ยุ่มมาพอดีหกส่วน
ยัง ลุ้นกันต่อครับผม มาที่นี่ ไป ลุ้นกันต่อ เอา คัดไซส์กันไปเรื่อยแล้วครับผม ฮะ ก็หว่านในป่านี่แหละ คัดไซส์ไปแล้วครับผม ไคแน่อยู่ตัวนี้ เอา บาดมืออีก ลุ้นกันต่อครับผม ไม้สังหลาง ไปอีกตัวหนึ่งครับผม ไซส์งามๆ นี่ ตัวหนึ่งครับ จัดไป ได้ตัวไป เอา เบิ่งกันต่อครับผม โอ้ หนึ่งตัวครับผม งามเลยครับผมพี่ อีกหนึ่งตัวครับ เมื่อกี้ก็ได้มาแล้วอีกหนึ่งตัว เมื่อกี้ก็ได้มาแล้วหนึ่งตัวกัน อีกหนึ่งแต้มครับผม ใส่เข้ากระสังเข้าไว้แล้วก็มัดไว้ข้างกระสังคือเก่าครับผม มาครับผม มาที่นี่ก็สิมาสรุปยอดกัน หลังจากที่ไปหว่านมา อันนี้ของอาเหลี่ยม
เป็นตัวงามเลย
อาเหลี่ยมก็เต็มเลยพุ่น เต็มสังเลยพุ่นครับผม ตัวงาม พี่ เบิ่งพี่ บักใหญ่พี่ เออ พี่ครับผม ใหญ่เลยพุ่น พ่อครัว ใส่ของลุงเติงใส่ อันนี้ของลุงเติงครับผม
10 กว่าตัว
ลุงเติง ใหญ่กันครับผมพุ่น ของนครครับผม ของนคร
เบิ่งดูว่า
เอาตัวตายใส่น้ำ เอาตัว
แล้วผมเกือบเต็มสัง นี่แหละครับผม สรุปยอดมื้อนี้ เสียดายบ่ได้ถ่ายเบิ่งหลายตอนอยู่ในน้ำ แบตเบิด พอสิกลับมาฮอด โอ้ ไกลคักครับผม ปู๊นนะ ท่าแสนตอคือเก่าครับผม มื้อนี้ซ้ำไม้เก่า ทีนี้เฮาก็สิเก็บของกลับบ้านแล้ว มาที่นี่ ต่อไปก็สิไปลาบ ลาบบ้านพ่อครัวครับผม ทั้งลาบทั้งต้มละบ้านพ่อครัว เอา สำหรับมื้อนี้ก็มาถ่ายเบิ่งแต่พอเท่านี้นะครับเนาะ คลิปต่อไปสิเฮ็ดคลิปอิหยังให้เบิ่งอีก เดี๋ยวติดตามรับชมรับฟังเลยนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ